อืม กลับหายครับพี่น้องกลับหาย อุ้ย พูนครับ พูนไปแล้วครับเบิ้งไปแล้วครับ มันดึงเสือกครับ กลับหายครับพี่น้อง ใส่แล้วครับ นี่ครับผมใส่อยู่นี่ครับ อุ้ยห้อยเป็นแปนอยู่พี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้กับพามาหาอยู่หากินอีกครับพี่น้อง มาใส่กับดักหนูอีกครับ กับสิบหลังครับ บ่ได้เอามาหลายแล้วครับ หมายหาอย่างแห้งพี่น้อง นี่ก็มาเบิ่งหมายเก่าครับ หมายแต่คลิปก่อนแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งสองหมายหมายเก่าครับ สิมีหลองรอยบ่ครับพี่น้อง ป้าครับ นี่ครับหมายเก่าครับ มีหลองรอยอยู่ครับ คลิปก่อนบ่กินเลยครับ แต่ว่ามาเบิ่งมีหลองรอยพี่น้อง หนูยังใหญ่เลยครับ นี่ครับหลองรอยครับ กระจัดหม่องเก่าแล้วครับ จัดหม่องเก่าหมายเก่าเลยพี่น้องหลังหนึ่งครับ ติดติดไปนะครับ นี่ครับโกยมันพี่น้อง อยู่แท้ครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้องแต่ว่าสิเอาบ่พี่น้อง กลับสิทำงานบ่ครับ ไปครับ เบิ่งไม้เก่าข้างซ้ายอีก หลังหนึ่งครับอีกไม้หนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ไม้ข้างซ้ายอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เป็นปลาหน่อยๆครับปลาหยาหน่อยๆครับ จากยังมีตัวอยู่บ่พี่น้อง แต่ว่าไม้นี่ได้สองตัวเลยครับ มาจัดเบิ่งอีกจักหลังหน้าพี่น้องเผื่อยังมีตัวให้ครับ จัดมองหนาโกยมันเลยแหละครับพี่น้อง ได้อีกหลังหนึ่งเลยครับ เป็นปลาหยาหน่อยๆครับ จัดไปหลังเดียวแล้วครับ พูดครับตะเวนพี่น้อง สี่โมงกว่าเลยครับเกือบห้าโมงเลยครับ แดดห่อนแห้งครับซุมือครับ ยังอยู่เป็ดหลังพี่น้อง ก็ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่ฝายล่ะครับ ป้าครับ ว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งอยู่ไม้นี่อีกครับ ไม้ปลามั่นครับพี่น้องพูนครับ สิมีหล่องลอยบ่พี่น้องป้าครับไปเบิ่งน้ำกันครับ สิพ่อได้ใส่บ่พี่น้องพ่อได้จัดบ่ครับ นี่ครับ หมายข้างป่ามันพี่น้อง อยู่ข้างคลองนี่แหละครับ มาเปิบกับพ่อเลยพี่น้องครับ พ่อโกยมันครับ โหครับพี่น้อง อุ้ย โหครับ โกยคือจังยังใหม่อยู่พี่น้อง จากหนูยังอยู่หรือไม่อยู่ครับ ก็ลองจัดเบิ้งแหละครับพี่น้อง อีกจักหลังครับ จัดเลยล่ะครับ เผื่อยังมีโตให้ครับ นี่แหละครับ ได้อีกแล้วหลังนึงครับ ป้าครับ เลาะเบิ่งกันต่อพี่น้องสิมีหมายให้อีกบ่ครับ เห็นหมายเลยครับพี่น้อง ข้างในป่ามันครับ พูนครับโกยมันครับ เห็นอยู่น้องพี่น้อง ยังงามเลยพี่น้อง พูนครับโกยยังงามเลย ทางยังเป็นแปลนเลยพี่น้องครับ พูนครับ ผ่านผ่านหมายงามอยู่ครับ ผมก็จัดแล้วพี่น้อง นี่ครับ ทางเป็นแปลนเลยพี่น้องครับ พูนครับ โอ้ แต่ว่ายังมีตัวบ่พี่น้อง เห็นร่องรอยเขาเจ้ากองเข่าแล้วครับ กองเข่ายิ่งแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็ลองจัดเบิ่งครับ เผื่อยังมีตัวให้ครับ ป้าครับหาหมายเบิ่งอีกครับ นี่ก็เป็นหมายขางคลองอีกครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นแปลนครับ เดี๋ยวผมจัดเลยแล้วครับ นี่แหละครับ ป้าครับ เลาะเบิ่งหมายกันดีครับพี่น้อง ไปข้างๆป่ามันนี่แหละครับ เบิ่งโกยนี่ได้ละครับพี่น้อง ยังมีโตบ่ พูดครับ โกยเก่าๆอยู่พี่น้อง แต่ว่าทางก็ยังเป็นๆอยู่นะครับ นี่ครับ ทางก็ยังงามอยู่นะพี่น้อง เบิ่งกันละครับ ยังมีโตให้บ่ครับ เดี๋ยวสิลองจัดเบิ่งแล้วครับพี่น้องจากหลังหนึ่งครับ จัดเบิ่งนี่เลยแล้วครับ นี่แล้วครับ ได้อีกหลังหนึ่งเลยครับ นี่ครับ อีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง ในป่ามันนะครับ ทางอย่างเป็นเลยพี่น้องครับ พูนครับ เห็นอยู่เนาะครับ ผ่านผ่านอยู่ครับไม้งามอยู่พี่น้อง แต่ยังมีโตบ่ครับ พูนครับ มองเขาเจ้ากองเขาครับ กระจัดเบิ้งละพี่น้องเผื่อยังมีโตให้ครับ หมายปลามันนี่ก็จัดไปหาหลังครับพี่น้อง พูนครับตะเวนสิตกดินแหละครับ ยังอีกสามหลังครับ ว่าสิไปอยู่ฝ่ายละพี่น้อง โอ้ไกลเติบอยู่พี่น้องเป็นโลแล้วครับ ป้าครับสิคำแล้วพี่น้อง นี่ครับไม้ข้างฝายครับพี่น้อง ผมก็สิจัดอยู่นี่จักสามหลังครับ เบิ่งทีละครับ เป็นโกยมันครับพี่น้อง นี่ครับสิจัดมองนี่แหละครับ นี่ครับ อย่างงามเลยครับไม้นี่ มาครับ หาไม้กันต่อครับ ยังอีกหลังหนึ่งครับนี่ครับหลังสุดท้ายครับ ไม้อยู่ฝายนี่ผมก็จัดไปสามหลังครับพี่น้อง ป้าครับเมื่อครับ มืดเติบอยู่ครับพี่น้อง ครับ กว่าสิแล้วครับ ใส่คนละไม้เลยพี่น้องใส่สามไม้ครับทั้งเบิด สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าๆครับพี่น้อง มาเก็บมากู้กลับกันครับ มาลุ้นกันครับ กับสิบหลังสิบหมานให้บ่มือนี้ครับ มือนี้ก็ใส่สามไม้ครับพี่น้อง ลุ้นหลังแหลกกันครับ หลังแหลกบ่เอาเลยพี่น้อง บ่มีร่องรอยกินเลยครับ ลุ้นหลังที่สองกันครับ หลังที่สองจังได้ อืม กลับหายครับพี่น้องกลับหาย อุ้ย พูนครับ พูนไปแล้วครับเบิ้งไปแล้วครับ มันดึงเสือกครับ อุ้ย อย่างใหญ่เลยพี่น้องครับ ใส่ใหญ่เลย อือ เบิ้งไปแล้วครับ หมานหมานครับมือนี้ครับ ใส่ใหญ่เลยพี่น้อง ใส่งามเลยพี่น้อง ใส่ใหญ่เลยครับมือนี้ครับ อยู่ไม้ไฟมือนี้หมานคือเก่าครับ สามหลังได้แต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง ปะครับยังอยู่หลังหนึ่งครับ หลังที่สามก็บ่มีร่องรอยเลยครับ กลับมาทำงานเลยพี่น้อง บ่มีห้อยกินพ่อน้อยเลยครับ ปะครับ สิพาพี่น้องไปหมายปลามันครับบัดที่นี้ครับ เบิ่งอยู่หมายปลามันพี่น้องไปลุ้นน้ำกันอีกห้าหลังครับ หมายอยู่ฝ่ายนี่ก็ผ่านแล้วครับ จัดไปเต็มใหญ่เลยพี่น้องสามหลังได้เต็มหนึ่งครับ ปะครับ มาหอดอีกหมายแล้วครับพี่น้องหมายปลามันครับ หมายปลามันอยู่ห้าหลังครับ ไปลุ้นกันครับ ไปลุ้นหลังไหลกันครับ ผ่านให้บ่ครับไม้นี่ ผ่านบ่ผ่านบ่ จังไดจังได อุ้ย คือเก่าอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งติละครับ ห้อยกินหน่อยๆครับ เก็บก่อนครับ ไม้นี่สิมานให้บ่พี่น้อง ไม้นี่เขาเจ้ากองเขายิงประจำอยู่ สิยังมีโตให้บ่ จังไดคือบ่เห็นโตครับ เบิ่งติละครับ โอ้ ตีจังไดครับจังบ่อยู่พี่น้อง อุ้ยเสียดายเด้ครับ โอ้ย เสียดายเสียดายครับ เก็บก่อนครับ อุ้ยเสียดายเด้พี่น้อง หนูอีหยังบ่ครับ หนูหน่อยบ่จักตีบ่อยู่ครับ ผ่านไปแล้วอีกหลังหนึ่งครับ ยังอีกสามหลังครับหมายนี่ หลังที่สามครับ ลุ้นกันลุ้นกันครับ อุ้ย คือเก่าอยู่ครับพี่น้อง พูนครับ ห้อยกินหน่อยๆครับ เก็บครับ ไม้นี่ออกจะงามครับ ได้คือบ่มีโตครับพี่น้อง ให้เจ้า ยิงเอาไปเบิดเลยบ่ หลุนหลังนี่กันครับ ฮึ กลับหายครับพี่น้อง ใส่แล้วครับ นี่ครับผมใส่อยู่นี่ครับ อุ้ยห้อยเป็นแปนอยู่พี่น้อง อุ้ย ผุ่นเด้ครับ ผุ่นอยู่ทางในผุ่นพี่น้องเห็นอยู่บ่ครับดำๆผุ่น อุ้ย ว่าแต่สิบ่หมานพี่น้องว้าย บักใหญ่เลยพี่น้องครับ ปาด อู้ พี่ใหญ่คักแท้ นี่ครับพี่น้อง อู้ ใส่ใหญ่เลยครับมื้อนี้ครับ เก็บก่อนครับ ว่าแต่สิบ่หมานให้พี่น้องไม้นี่ครับ อุ้ยจัดบักใหญ่เลยครับบังหันครับ ยังอีกหลังเดียวครับ ถ้าหลุนกันครับหลังสุดท้ายจังไดอยู่ไม้นี่ครับ ไดหลังที่หาไม้นี่ครับ จังไดจังได ลุ้นกันครับพี่น้องลุ้นลุ้นครับ อุ้ยบ่เอาเลยพี่น้อง พูนครับ คือเก่าอยู่ครับ ไม้นี่ก็เบิดแล้วพี่น้องห้าหลังครับได้แต้มหนึ่งครับ ยังอยู่สองหลังสุดท้ายครับ อยู่ขอบสระพูนละพี่น้องอยู่ไม้เก่าครับ ไม้เก่าคลิปก่อนๆละพี่น้อง ปะครับ อยู่ไกลกันเติบอยู่ครับ นี่ครับ มาห่อนอีกไม้หนึ่งแล้วพี่น้อง เป็นไม้เก่าครับ ผมจัดอยู่พูนละพี่น้อง ไม้นี่ใส่สามเทือสี่เทือรอบนี้แล้วครับ เป็นรอบที่สี่แล้วพี่น้อง รอบแรกก็ใส่ ใส่เหยื่อกระปูครับ กับเหยื่อบักหอยบ่เอาครับ รอบสองก็ เหยื่อข้าวเปลือกครับ รอบที่สามก็ ห้ำเข่าครับ นี่มารอบที่สี่ก็เหยื่อห้ำเข่าอีกคือกันครับพี่น้อง ลุ้นกันครับจังไดครับ หนูยังอยู่อยู่ครับ แต่ว่า กลับมาทำงานพี่น้อง จังได อู้ คือเก่าครับพี่น้อง เบิ่งติละครับ ผมใส่อยู่นี่ได้ครับกลับ พูนครับ มันหลากไปพูนเลยพี่น้อง แต่ว่ากลับบ่ลั่นครับ โอ้ จังสี่ก็มีอีกครับ แปลกแห้งพี่น้องมันหลากไปได้จังไดครับกลับบ่ลั่น เก็บก่อนครับ เบิ่งแต่โกยมันนะครับพี่น้อง ไม้นี่รอบที่สี่ก็บ่เอาอีกครับ หนูไม้นี่ฉลาดแห้งครับ เก็บก่อนครับ ผมเห็นปีกล้วยแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ เดี๋ยวสิเก็บปีกล้วยกลับ กลับไปนำอยู่พี่น้อง เอาไปหมกใส่หนูครับ กับข้าวบ้านๆพี่น้อง แต่ว่าแซ่บแห้ง หมกหนูใส่ปีกล้วยครับ ไปะ รุ่นหลังสุดท้ายครับ ไม้นี่ก็จัดไปสองตัวเลยครับ รอบแรกกับรอบสอง จัดไปสองตัวครับ ถ้าเบิ่งรอบที่สาม สิยังมีตัวให้บ่พี่น้อง บ่เอาเลยครับ เบิดโตเลยบ่ครับ อยู่ไม้นี่ครับ มาสรุปผลงานกันครับพี่น้อง นี่ครับ มานี่แหละครับมือนี่ครับ มีแต่ใส่ใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ยผ่านผ่านครับ กับสิบหลังได้สองแต้มอีกแล้วครับ หมานแห้งครับมือนี้ครับ มีแต่ใส่ใหญ่เลยครับ มาไม้เก่าสองหลังบ่เอาเลยครับ อีกไม้หนึ่งข้างสระคือสิเบิดโตแล้วพี่น้อง แต่ว่าอยู่ ไม้ข้างคลอง มันดึงกลับไปเสยครับ แต่กลับบ่หลั่นครับ กับหมานอยู่ครับพี่น้อง ช่วงที่หนูหายากจังเส มีโตมีแต้มก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง บ่กินแหวก็พอแล้วครับ หนูหายากครับ ก็เลยใส่คนละไม้เลยพี่น้อง ไม้นี่ก็สองหลัง ไม้พูนก็ห้าหลัง ไม้ทางพูนอีกสามหลังครับ กว่าสิใส่เบิดสิบหลังครับพี่น้อง จังไดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมในเด้อครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมในเด้อครับ สวัสดีครับ หมานๆครับ